ในวันนี้เป็นวัน ปฏิบัติธรรมของพวกเรา เป็นวันโกนวันนี้เป็นวันปลงผม วันที่1 เมษายน 2550 พวกเรา นิสิตนักศึกษา มหิดลนักศึกษาแพทย์ และก็พร้อมนวกะ และก็พระ เก่าในวัดของเรา ก็ได้ร่วมกัน มาปฏิบัติไหว้พระย่อ จากนั้นก็ จะได้ฟัง สัมโมนิยกถาบางวันก็เปิดเทป ครูบาอาจารย์ให้พวกเราได้ศึกษาได้ฟัง แต่วันนี้ผมจะขอกล่าว เป็นแนวทางปฏิบัติสำหรับพวกเราท่านทั้งหลาย การเข้ามาศึกษา ถ้าเรา ไม่ได้ยินได้ฟัง ไม่ได้มีแนวความคิดในแง่มุม หลากหลาย พวกเราก็จะเป็นผู้มี สติปัญญารอบรู้ ในวินัยหรือว่าในศีลหรือในกฎระเบียบ หรือหลักพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น ก็คงจะเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังเพราะนั้นบางครั้งบางวัน ตั้งตอนเช้าตอนเย็น ตั้งตอนเช้าก่อนฉันจังหันผมก็พยายาม แนะแนวหรือว่าแนวความคิด ต่างๆมาให้หมู่พวกเพื่อนได้ฟังได้ศึกษา ตกตอนเย็นผมก็ได้นำ ประสบการณ์หรือแนวภาคปฏิบัติมาแนะนำสั่งสอนหมู่พวกเพื่อนอีกต่อหนึ่ง อย่างที่ผ่านๆมาพวกเราเข้ามาศึกษาหลายวัน ตั้งแต่วันที่10นะ และก็ก่อนหน้านั้นเราเป็นนาคเราก็มาบวชเมื่อวันที่10มีนานะวันนี้ก็เป็นวันที่1แล้วนะ เป็นที่1เมษา สรุปแล้วก็20 วันนะที่เรามาบวชนะ เพราะนั้นให้พวกหมู่พวกเพื่อนทุกองนะพาลูกพาหลานทุกองค์ ให้ตั้งอกตั้งใจภาวนาตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ อย่างที่พระ ที่บวชในพรรษา ที่อ่านให้ฟังเมื่อเช้านี่อันนี้ก็เป็นแนวความคิดสำหรับผู้ที่เข้ามาบวชแล้วก็ตั้งอกตั้งใจ นะเมื่อพวกเราตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ความ สัมผัสทางด้านจิตใจหรือว่าธรรมะ ที่พวกเราประพฤติปฏิบัตินั้น เป็นธรรมะปัจจตัง พวกเราจะรู้ได้ด้วยตนเอง ถ้าว่าพวกเราไม่ปฏิบัติจริงจังนะ พวกเราก็จะไม่เจอไม่พบไม่เห็นเนี่ยความสงบ แต่ถ้าว่าพวกเราปฏิบัติจริงจัง เอาจริงเอาจัง พวกเราก็จะประสบความสงบร่มเย็นทางด้านจิตใจ อย่างที่ ทิศที่ท่านมาบวชในพรรษานั้นลาสิกขาออกไปก็ได้เขียน เขาก็ได้เขียนข้อความให้พวกเราได้ฟังอย่างเมื่อเช้าเนี่ย ฟังผมฟังดูแล้วก็เป็น เขาพูดออกมาจาก ใจจริงของเขา เรื่องจริงของเขาออกมาจากใจของเขา ดังนั้นวิธีการทำจิตให้สงบก็ลักษณะอย่างที่เขาเป็นนี่แหละ เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะบวชเข้ามาคราวนี้ อย่าให้พลาดโอกาสพยายาม ภาวนาให้สม่ำเสมอ การภาวนาก็อย่างที่ ผมได้ บอกกล่าวให้หมู่พวกเพื่อนได้ทราบกรรมฐานหลักก็คือ อานาปานสติกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกอันนี้เลยคือกรรมฐานหลัก ที่จะทำจิตให้สงบ กรรมฐานรองลงไปก็สุดแท้แต่เทคนิค ในการที่จะทำจิตให้สงบได้ อย่างที่ผมได้ เรียนให้พวกเราท่านทั้งหลายทราบว่าเรานับหนึ่ง หายใจเข้าหนึ่งหายใจออกสองหายใจเข้าสามหายใจออกสี่อย่างเนี้ย คือวิธีหนึ่ง จากนั้นบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธไม่ให้มีช่องว่างที่จิตใจของเราจะมีความรู้สึกเล็ดลอดออกไป ให้มีความรู้สึกถี่ยิบ ในความรู้สึกของเรา อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่ง หรือเราจะ บริกรรม หายใจเข้าพุทโธหายใจออกธัมโม หายใจเข้าพุทโธหายใจออกธัมโมอย่างนี้ก็ได้นะ หรือเราจะ บริกรรมอย่างองค์หลวงปู่ล่าสอนลูกศิษย์หรือสอนผมเนี่ยสมัยผมเป็นเณร หลวงปู่ท่านก็บอกให้บริกรรมว่าหายใจเข้าเกิด หายใจออกดับ คือเกิดตายเกิดตายเกิดตายเกิดดับเกิดดับเกิดดับ ให้เห็นอนิจจังไปด้วย อันนี้ก็ได้นะ สรุปแล้วคือวิธีการที่จะทำจิตให้สงบมีหลายวิธีเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติ วิธีการ สมถะเครื่องยึดเหนี่ยวทาง ใจ ที่เป็นเครื่องกำหนดของใจ ที่จะทำให้จิตให้สงบนั่นคือกรรมฐาน อนุสติ10พุทธานุสติธัมมานุสติ สังฆาศีลาจาคาเทวตา อันนี้ก็คือ วิธี ทำจิตให้สงบ แต่ถึงยังไงก็ตามนะ จะบริขารใด กรรมฐานใดก็ตาม แต่ก็ อยากจะให้หมู่พวกเพื่อนตั้งใจ แล้วก็ทำให้สม่ำเสมอทำให้ต่อเนื่อง อย่าให้ขาดตกบกพร่อง อันนี้สำคัญนะต่อเนื่องเนี่ยสำคัญ แล้วเราจะยึดอันไหนกรรมฐานไหนพยายามให้อยู่กับกรรมฐานนั้น อย่าไปเปลี่ยนกรรมฐานบ่อยหมู่เพื่อนว่ากรรมฐานนี่ดีก็เปลี่ยน วันหนึ่งเปลี่ยนอันหนึ่งวันหนึ่งเปลี่ยนอันหนึ่งอันนั้น ไม่ดีเหมือนกับเราปลูกต้นไม้ ย้ายบ่อย ย้ายทุกวัน ต้นไม้จะเจริญเติบโตได้ยากเพราะมันกระทบกระเทือนรากของมันอยู่ตลอดอันนี้ก็เหมือนกัน แต่ถ้าว่าเราภาวนากำหนดลมหายใจ แล้วใครว่ายังไงก็ ทำไปด้วยกับเขา ก็ทำให้ กรรมฐานของเราลวนเลนะไม่ปักไม่แน่น แต่บางคนบางท่าน ก็บอกว่าเวลากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก เวลาเดินจงกรมล่ะกำหนดลมใช่ไหมหลวงพ่อไม่ใช่ กำหนดที่ก้าวเดินนะ กำหนดที่ก้าว ที่ก้าวขาเดินไม่ต้องกำหนดลมนะ ถ้ากำหนดลมมันสับสนกันปล่อยลมว่างั้นในขณะที่เดินจงกรมให้อยู่กับก้าวเดิน แต่ถ้าเรานั่ง มันไม่ได้เดิน เราก็กำหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แต่บางครั้งลมหมดแล้วจะทำยังไงหลวงพ่อ ถ้าลมหมดในขณะที่เราบริกรรม ก็เอาจิตเข้ามายึด มาดูตัวผู้รู้ ตัวผู้รู้รู้เนี่ย ตัวไหน รู้ว่าลมหมด ความรู้สึกไหน ว่าลมหายไป ลมหมด เอาสติจับเข้าไปจับอยู่จุดนั้น เอาไปจับอยู่ที่ว่ามันหมดนะที่ลมหมดนะ เอาสติเข้าไปจับจุดนั้น ในเมื่อจับจุดนั้นแล้วทีนี้นั่นแหละ จิตของเราจะดิ่งเข้าสู่ความสงบลึกลงไปอีกอันนี้ก็มันอย่าไปคาดนะไม่ต้องคาด เพียงแต่ว่าเมื่อจิต เมื่อ รู้ว่าลมหมด อย่าไปตื่นตระหนกตกใจ ให้เอาสติเข้ามา ดูที่ตัวผู้รู้นะจับอยู่ตรงนั้น รู้อยู่ตรงนั้นเท่านั้น นี่แหละ ความสงบเยือกเย็น ก็จะเข้ามาหาพวกเราอีกนะเราไม่ต้องตกใจ เพราะว่ากรรมฐานนี่บางคนก็พอนั่งภาวนา จิตเข้าสู่ความสงบ ลมหมด กลัวตายนะ กระเสือกกระสนขึ้นมาจับลมมาอีกก็เลยทำให้ใจของเราหยาบขึ้นมาอีก ก็เลยไม่ไปถึงไหนว่างั้นเถอะ เดี๋ยวพอจิตสงบก็กลับมาอีกเพราะกลัวตายนะ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านผู้ใดก็ตามถ้าภาวนาแล้วจิตใจ สงบนิ่ง ลมหายใจหมด เอาสติมาจับอยู่ตัวผู้รู้นั่นนะ ใครรู้ว่าลมหมด เอาสติจ่ออยู่ที่นั่น กำหนดอยู่ตรงนั้นนะ นี่แหละวิธีการปฏิบัติมีหลายวิธีนะ สรุปแล้วก็คือสมถะ คือพยายามทำจิตให้สงบนะส่วนวิปัสสนาทีนี้ วิปัสสนาวิปัสสนึกเนี่ยอันเดียวกัน แต่วิปัสสนาเนี่ยรู้แจ้งเห็นจริง ก่อนที่จะรู้แจ้งเห็นจริงก็ต้องนึกคิดซะก่อน พยายามบังคับให้ใจนึกคิดให้ใจ ปรุงแต่ง ว่าร่างกายของเรามีอะไรบ้าง คือให้ดูของหยาบซะก่อน ถ้าเราไป กำหนดดูใจอย่างนี้ กำหนดตัวผู้รู้อย่างนี้ โดยมากมันจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะนั้นให้พวกเรา กำหนดลม หายใจเข้าออกแล้วจากนั้นก็ให้พิจารณาร่างกายนะ เมื่อจิตเข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่งจิตสงบพอสมควรแล้ว ให้พิจารณาร่างกาย ร่างกายก็คืออะไรอย่างพวกเราท่านทั้งหลายนั่งอยู่นี่นะ กะโหลกศีรษะพิจารณาผมก็ได้ที่พระอุปัชฌาย์สอนเมื่อเช้าเนี่ย ผมมันเกิดขึ้นบนศีรษะ งอกคือทีละเส้นละเส้นตามขุมขน ถ้าว่าเราไม่ซะไม่ล้าง ปล่อยปละละเลย แล้วผมน่าจะสวยงามไหม พระอุปัชฌาย์สอนเมื่อเช้า สวนผมก็ไม่งาม ผมก็ไม่งามขนก็ไม่งามเล็บก็ไม่งามฟันก็ไม่งาม หนังก็ไม่งาม ให้รู้เห็นตามความเป็นจริง ร่างกายเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมถามใจตัวผู้รู้นั่นแหละ ถ้า เราปฏิเสธผู้รู้ก็จะต้องบอกว่าใช่ ร่างกายเนี่ยมีแต่หนังหุ้มแล้วก็โครงสร้างอยู่ข้างในคือกระดูก วัสดุวัตถุสินค้าทางในใจของเรา แขวนพลุงพลังอยู่นั่นก็คือตับลำไส้ปอด หัวใจ เต็มไปหมดอยู่ในท้องของเรา หรือเราปฏิเสธว่าไม่มี ถ้าว่าปฏิเสธไม่มี แสดงว่า เราไม่ใช่นักปฏิบัติไม่กล้าเผชิญ แต่ตามไม่จริงเราดูในร่างกายของเรามีอะไรบ้าง เราจะเห็นได้ชัดเจนในความรู้สึกของเรา เพราะเรามีการเปรียบเทียบเปรียบเทียบนอกเปรียบเทียบใน ร่างกายของเรามีอะไร ร่างกายของเราก็คือ มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกนะจากนั้นเป็นของเที่ยงและไม่เที่ยงสิ่งเหล่านั้นไม่เที่ยง สิ่งไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นควรจะยึดว่ามาเป็นตัวตนของเราไหม ไม่ควรจะยึด ไม่ควรจะยึดมั่นถือมั่นควรจะปล่อยวางหรือรู้เท่ารู้ทัน ในการเป็นอยู่ของตนเองในกรรมฐาน ที่เราพิจารณา ร่างกายสังขารไม่ใช่ตัวตนของเรา สรุปแล้วก็คือให้พิจารณาถึงใจ การประพฤติปฏิบัติอันใดก็ตามนะ ถ้าว่าไม่เข้าถึงใจนะ ไม่เข้าถึงใจไม่เข้าถึงตัวผู้รู้นะแปลว่า มันยังเข้าไม่ถึง จุดต้นตอของต้นเหตุเหมือนกัน แต่ถ้าเข้าไปถึงตัวผู้รู้เข้าคือเข้าไปถึงใจแล้วนะนั่นแหละถึงต้นเหตุ ต้นเหตุของเรื่องทั้งหลายทั้งปวง มันออกมาจากใจทั้งหมด เพราะฉะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะ ก่อนที่จะจับใจจุดนั้นได้คือสมาธิก่อน พยายามทำจิตให้สงบกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกบริกรรมทำจิตให้นิ่ง ให้มีสติกับลมหายใจเข้าออกเมื่อสติของเราดีแล้ว นำมาพิจารณาทางด้านปัญญาพิจารณาร่างกาย พิจารณาร่างกายตั้งแต่หัวจดเท้า ใน รูปร่างกลางตัวใต้ผิวหนังเขาเป็นยังไง ในไส้ในท้องของเรามีอะไรอยู่ในนั้น มันเต็มพลุงพลังไปหมดสิ่งเหล่านี้มันเป็นของเที่ยงหรือไม่เที่ยงเป็นของเราใช่ไหม ถ้าเป็นของเราจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายนะ ถ้ามันเจ็บมันตายอยู่ไม่ใช่ของเราใช่ไหม แต่นี้ คำถามนั้นจะถามตนเองอยู่ตลอดนะ ตัวเองก็จะต้องตอบตามความเป็นจริงมันเกิดยังไงร่างกายสังขารเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟใช่ไหม มันก็จะรับรู้ รู้แจ้งรู้จริง ที่พวกเรากำหนดนะ ถ้าเรารู้ อยู่ตลอดเวลานะ ไม่ให้เบื่อหน่ายคลาย มันจะอยู่ได้เหรอ มันต้องรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้ว มันก็จะเกิดความเบื่อหน่ายคลายนะไม่ยึดมั่นถือมั่น ปล่อยวางที่ใจ ความบริสุทธิ์หลุดพ้นก็ จะอยู่ที่ใจ กิเลสอยู่ที่ใจ มรรคผลนิพพานอยู่ที่ใจความโง่อยู่ที่ใจความฉลาดอยู่ที่ใจ เหมือนกับไฟอยู่ในที่มืดอย่างนั้น มันจะมืดมานานขนาดไหนแต่พอเราจุด ไฟขึ้นมาแสงสว่างนั้นก็หายไป อันนี้ก็เหมือนกันความโง่ตัวอวิชชาอยู่ที่ใจของเรา แต่เราใช้ธรรมะ ทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาจุดประกายขึ้น ความมืดอยู่ที่ใจของเราความโง่อยู่ที่ใจของเราก็หายออกไป ใจของเราก็เป็นผู้บริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลส ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดเป็นอนันตกาลเพราะนั้นพวกเราทุกท่านนะ ที่เข้ามาศึกษาธรรมะภาคปฏิบัติกับหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อเน้นหนักเรื่องศีลนะ การเป็นอยู่เรื่องศีล ให้สำรวมระวังเรื่องศีลนะอย่าให้ขาดตกบกพร่อง ส่วนเรื่องสมาธิก็กำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นหลักหรือเราจะยึดกรรมฐานไหน แต่ตามไม่จริงจะยึดกรรมฐานไหนที่มันแปลกนะ ก็ควรจะมาถามหลวงพ่อก่อนเพราะหลวงพ่อเป็นผู้แนะนำสั่งสอนอยากจะให้พวกเราปฏิบัติอย่างนี้แต่พวกเราขอปฏิบัติอย่างนั้น ได้ไหมหลวงพ่อก็ให้หลวงพ่อเป็นผู้ แนะนำอีกครั้งหนึ่งเพราะพวกเรามาศึกษาจากหลวงพ่อ ไม่ใช่ว่ามาศึกษาจากหลวงพ่อแล้วไปนำความคิดและไปนำความ เรื่องโยคะอะไรอะไรต่ออะไรเข้ามาศึกษา แล้วจากนั้นเรามาบอกปฏิเสธมาบอกว่า มาบวชอยู่วัดหลวงพ่อจิตใจไม่สงบ จิตใจวุ่นวายอย่างเนี้ย ก็เพราะว่าบางคนอาจจะไปนำเอาสิ่ง ที่หลวงพ่อไม่แนะนำ นำมาประพฤติปฏิบัติ อย่างนั้น มันก็ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้น เมื่อหลวงพ่อแนะนำให้ปฏิบัติอย่างไร ถึงพวกเราจะพอใจหรือไม่พอใจ เราก็ต้องปฏิบัติอย่างที่หลวงพ่อพูดไปก่อนเพราะมันก็ไม่เสียเวลาเพียงเดือนกว่าๆหลวงพ่อคิดว่าหลวงพ่อแนะนำ ไม่เป็นอย่างอื่นหลวงพ่อแนะนำมั่นใจ ว่าการแนะนำของหลวงพ่อนี้ไม่ผิดนะ แต่ว่าอดอาหารหน้านี้รู้สึกว่าเพลียหน่อยนะอดเพลีย แต่ว่าถึงยังไงยังไงก็อยากจะให้หมู่พวกเพื่อนทดลองดู ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็บอกพระเก่านะ ฉันน้ำลงน้ำร้อน ได้ แต่ว่าเรื่องอาหารทดลองดู การทดลองก็คือ เพื่อไม่ให้ เมื่อบวชเข้ามาแล้ว ถ้ามาอยู่วัดป่านาคำน้อย หลวงพ่อยังพูดกับพวกพระ ในพรรษา ถ้ามาอยู่วัดป่านาคำน้อยแล้วไม่อดอาหารนะ แปลว่าไม่ได้ผ่านสนามนาคำน้อย สนามนาคำน้อยต้องอดอาหาร เพื่อเป็นการทดสอบเพื่อเป็นการทดลองเพื่อเป็นการ อด ทดลองความอดทนของเรา เมื่อเราเป็น พระ เราทดลองอดเมื่อเป็นฆราวาส ญาติโยม มีธุระการงานเราอดมื้ออิ่มมื้อ อดมื้อหนึ่งผ่านไปผิดเวลาบ้าง เราก็ ใจของเราก็ไม่ลุกเป็นไฟ เพราะเราได้เคยฝึกมาเราเคยอดมาแล้ว แต่ถ้าว่าเราไม่เคยอดมาเลย ถ้าเรา ขาดอาหารเพียงมื้อเดียว อารมณ์บูดเสียหมดเผลอๆเสียการเสียงานเสียหมู่เสียเพื่อนอีกต่างหาก เพราะว่า ความหิวเข้ามาบีบคั้นเราก็ปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากจิตใจ ปล่อยออกทางกายทางวาจาของเราทำให้หมู่พวกเพื่อน เสียหาย วงการเสียหายได้ง่ายนะ เพราะฉะนั้นผมจึงแนะนำให้พระใหม่ทดลองอดอาหารดู ถ้ามันหิวก็มาฉันถ้าไม่หิวก็ทดลองนะ ภาวนาด้วยนะ อดด้วยภาวนาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าอดอาหารแล้วมีแต่ไปคุยกันไม่ได้เลย แปลว่าเราไม่ระงับความรู้สึก ถ้าว่าเราอดอาหารแล้วระงับความรู้สึกนะมันจะไม่หิวนะ อยู่ได้สบายนะ แต่ถ้าว่าเราอดอาหารแล้วเป็นนั่งคุยเขายิ่งปล่อยอารมณ์มาก เรื่องสัพเพเหระยิ่งเข้ามามากอีกสับสนวุ่นวายเข้ามามากอีก เผลอเพลิน สติขาดออก เพราะได้ศึกษาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาอย่างนี้จึงมาถ่ายทอดให้แก่พระลูกพระหลานและหมู่พวกเพื่อนทุกองค์ให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ถ้าว่าปฏิบัติอย่างที่หลวงพ่อพูดผมพูดเนี่ย ความสงบร่มเย็นเป็นสุขทางด้านจิตใจสมาธิธรรม ก็จะเกิดอยู่ในจิตในใจของพวกเรา ไม่เหลือวิสัยนะ ถ้าพวกเราปฏิบัตินะในวันนี้ผม ขอพูดเพียงเท่านี้ก่อนแล้ว คงจะ ไม่พูดมากวันนี้รู้สึกว่าอ่อนเพลียเหนื่อยนะ จากนั้นก็คงไม่นั่งสมาธิแล้วนะวันนี้นะ ขอพอผมพูดจบแล้วก็ กราบพระประธาน แล้วก็แยกย้ายกันพักผ่อนนะ ช่วยดูผ้าใหม่พวกหมู่พวกเพื่อนนะช่วยกันดูนะ ขาดเหลือขาดตกอะไรหมู่พวกเพื่อนผ้าใหม่ก็ อยู่มาหลายวันนะ รู้เรื่องต่างๆหมดแล้ว ก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติเอาจริงเอาจังนะพระใหม่นะ อย่าได้ขาดตกบกพร่อง อย่างที่ผมแนะนำนั่นนะ